สำหรับท่านที่ชอบรถแนว รถกระบะมหาชนนะครับ คันนี้เนี่ยเขาเพิ่งลงมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับ แล้วก็เหมือนกับจะเป็นรถสดๆใหม่ๆมาเลยนะ คือผมเห็นแล้วผมก็ตกใจกับราคามันนะครับ คันนี้มันคือนิสสันบิ๊กเอ็มหน้ายักษ์ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นนาวาร่านะ เพราะงั้นเนี่ยผมไม่เห็นสเปคข้อมูลที่เขาให้รายละเอียดไว้นะครับ เขาไม่ได้ลงอะไรไว้เยอะ คือไอ้ตัวนี้หน้านี้ body นี้นะมันจบที่ปี 2005 เลยนะ รถมันแค่ 10 กว่าปีนะครับ ได้ body นี้นะครับ แล้วเป็น body wagon นะ รู้สึกอาจจะเป็น wagon ที่ไปแปลงมาเองของไทยรุ่งนะครับ ไม่ได้ถูกทำออกมาจากนิสสันนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาครับนะฮะนิสสันตัวนี้เนี่ยนิสสันนี่ไม่รู้ทำไมพอเป็นกระบะมือสองแล้วขายโคตรดีเลย รถเขาทุกคนพูดถึงโดยเฉพาะพ่อค้านะครับ ใช้งานหนักๆนิสสันเนี่ยแข็งโป๊กครับ แล้วก็พวก timing belt เนี่ยไม่ต้องใช้เพราะว่าขับเคลื่อนเป็นโซ่นะครับ แข็งแรง อึดโคตรทน ทีนี้รุ่นนี้ขอโทษขออยากให้ดู 69,000 บาทเป็นไปได้ยังไง คือเขาก็ไม่แจ้งอะไรนะเพิ่มนะครับว่าเครื่องยนต์อะไรยังไงนะครับ แต่รถคันนี้อยู่แถวพระประแดง คือมัน 69,000 บาท อันนี้ผมมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนนะว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้างอะสมมุติเป็นรถมูลนิธิเป็นได้ไหม เป็นไปไม่ได้ครับ รถกระบะ4รถแวกอน7ที่นั่ง4ประตูไม่มีทางเป็นรถมูลนิธินะครับ เพราะว่า รถมูลนิธิจะใช้รถ2ประตู แล้วใช้พื้นที่กระบะหลังนะฮะ เพราะงั้นตัดปัญหารถไม่น่ากลัวแน่นอน ทีนี้เปิดมา 69,000 รถมีอุบัติเหตุเหรอ แล้วซ่อมอันนั้นท่านต้องไปเช็คดูนะครับ แต่ราคาโคตรถูกนะครับ รถแวน 69,000 นะครับ กับอีกทีหนึ่งสุดท้ายครับ ร้อนตังครับนะฮะกับเครื่องยนต์มีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจมากนะครับ รถนิสสันแวนตัวนี้ body นี้แล้วสียังใหม่มากครับ คือ พอพูดกันจริงๆเนี่ย ไม่ควรอยู่นานคันนี้ แล้วผมก็เชื่อว่ามันอยู่ไม่นานแน่นอน เนี่ยเป็นรถแวนแบบรถแวนบ้านเลยนะ ข้างหลังเป็นเบาะ2แถวอยู่เลย สภาพโอเคเลยครับ แล้วสงสีดี คือถ้าเก็บสีมาก็เก็บมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ body มันน่าจะเป็นตัวเล็กอะแต่ว่าก็ คุ้มตังคันนี้นะเชียร์คุ้มตังครับ ถ้าสนใจรีบไปจัดนะครับ ไม่งั้นผมว่าอยู่ไม่นานนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ